สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูและได้ชมนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับจุดซื้อขายอยู่ที่ตรงไหนผมจะชี้ให้พี่ๆเพื่อนน้องดูเลยครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่าน สีทองล้วนๆกลายเป็นสีดำนั้นเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยนะครับ รีบไปหน่อยครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน สวยงามเหมือนกันนะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างเนี่ยขอบเฟืองครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับสลับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ ก็คมชัดเจนพอสมควรครับท่านมีรอยบุบรอยบี้อยู่แต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับดูใกล้ไปเลยครับเห็นไหมชัดเจนนะครับท่านก็มีรอยการสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับรอยบุบรอยบี้ก็มีแต่ไม่มากอะไรเลยนะครับท่าน มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ย นี่ครับประเทศไทยครับ อักษรเบล3ตัวที่อยู่ตัวที่4ห่างออกมาครับพ.ศ. 2548ครับท่าน สำหรับปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามจับลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกครับ จุดซื้อขายมีอยู่แค่3จุดเดียวนะครับท่าน <coughs> จุดแรกเลยครับตรงๆครับ ปีพ.ศ.ครับ คือปีพ.ศ.นี้นะครับ จุดที่2คือตรงไหนนะครับนี่ครับ ขอบนี้ครับ สีทองกินสีนี่ขึ้นไปแล้วครับท่านที่ตรงประเทศไทยนี่นะครับเห็นไหมนี่ครับจุดที่2นะครับ จุดที่3นะครับอยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับจุดที่3อยู่ด้านหน้านี่ครับนี่ครับสังเกตดูตรงนี้ครับ มันฝั่งนี้หรือเปล่าหรือไม่รู้ครับเนี่ยฝั่งนี้ครับไม่ใช่ครับฝั่งนี้ครับเนี่ยนี่ครับ ตรงนี้ครับสระอูครับเกือบหายไปแล้วครับนี่ครับจุดที่3คือตรงนี้ครับสระอูครับนี่ครับนี่ครับ หายไปครึ่งนึงครับนี่ครับ เพราะว่าสีทองกินนี่ขึ้นไปลึกมากเลยครับนี่แหละครับ3จุดนี้ก็ราคาไม่ธรรมดาแล้วนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ 111,491,000 เหรียญนะครับท่านในระดับบัญชีนั้นตกอยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน ส่วนเหรียญนี้นะครับ3จุดนี้ก็ได้ไปแล้วครับเหรียญละ200 บาทได้แน่นอนเลยนะครับ